ทำไมพระถึงต้องสักลายขนาดนั้นครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเห็นลายอย่างนี้ปุ๊บก็รู้ทันทีมาจากข้างใน ข้างในไหน แดนสวรรค์ที่อาตมาบอกไว้ แดนสวรรค์ที่อาตมาภาพก็คือในเรือนจำนะครับโดยเฉพาะมาวัดไผ่ล้อมเนี่ยพระทุกรูปนะครับอยู่ในกรอบของระเบียบวินัยหมดทุกอย่างเห็นน่ากลัวสักเต็มๆนะแต่ว่ากลับตัวกลับใจคำว่าโจรกลับใจเนี่ยมีจริงอยู่ที่วัดไผ่ล้อมบางคนอย่างที่บอกติดคุกติดตารางออกมาออกมาจะไปขอสมัครบวชจะไปขอทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับสังคมรังเกียจแต่วัดไผ่ล้อมไม่รังเกียจครับ รับเสมอครับไม่มีการรังเกียจกับคนเหล่านั้นแล้วก็ยินดีที่จะให้โอกาสของทุกรูปในการที่จะมาอยู่ร่มกาสาวพัสทุกรูปต้องมีหน้าที่หมดแล้วโดยเฉพาะการที่มาอยู่วัดไผ่ล้อมนั้นต้องมีนโยบายอันเดียวกันอยู่ให้วัดอาศัยมิใช่ไปอาศัยวัดอยู่